น้องๆทุกคนวันนี้เรามีของเล่นมารีวิวให้น้องๆดูกันนะจ๊ะ ตัวแรกเลยเป็นมังกร dragon dragon เปิดตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะคะนี่ dragon น้องๆเห็น dragon ไหม dragon จะกินต้นไม้แล้วนะเงี้ยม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 เลยนี่ dragon นี่นอนรอไปก่อนนะ ตัวต่อไปเป็นไดโนเสาร์ว้าว สี purple เลยนะคะน้องๆ ไดโนเสาร์ก็จะกินต้นไม้เหมือนกัน ว้าว ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ว้าว สี purple ตัวต่อไปเป็นเจ้า T-Rex สี orange นะคะโอสี brown โอ้คอตัวใหญ่มากเลย เฮ้ นี่ เอาเดินโชว์หน่อย ว้าวแงวเอาเดินโชว์หน่อย อู้หูได้หรือเปล่า โอ้ย นี่ข้าเหาะได้ข้าเป็นมังกร น้องๆดูนะคะ ตัวนี้มังกรสีเขียว Green Dragon นะคะน้องๆ นี่ นี่โอเค นี่ตัวนี้คือตัว นี่ Purple Dinosaur ว้าว สุดๆเลย ตัวนี้ T-Rex ดูมือเขา โอ้ ว้าว นี่แง้มแง้มแง้มดอกไม้ให้ดูเลย นี่น้องๆอ๋อโอเค อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้าน้องๆ